นี่ครับ หวานเจี๊ยบนะครับ อันนี้จะเป็นรังมันนะครับ รังอ่อนนะ มันจะไม่เหลืออยู่นะครับ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สดๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะพามาเอามิ้นท์กันนะครับ เจอ2รังนะครับ มีรังแรกอยู่ใกล้ๆที่คอกม้านะครับ แล้วก็มาเจอรังนี้นะครับในป่ากล้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ใครดูอยู่ฝากติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot ด้วยนะครับ ก็มีการเอาผึ้งเอามิ้นท์นะครับ แล้วก็สร้าง playlist ไว้ให้นะครับ การดำน้ำยิงปลาตกปลานะครับ ขี่ม้าฝึกม้านะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกัน นี่นะครับ เข้าใกล้ไม่ได้นะครับ มันรู้สึกว่ามันจะมีอาการดุๆอยู่เพราะเมื่อกี้ก็โดนมา2ทีนะครับ จากข้างบ้านนะพอดีฟันไม้นะครับ มันรกนะครับ เดี๋ยวก็จะทำครบแล้วก็สุมนะครับ มิ้นแป๊บเดียวแหละมันก็มึนละแต่ทีเนี้ยครบถ้าเราจะใช้นะครับ ก็ต้องเป็นใบสาบเสือนะครับ นี่นะครับ ต้นสาบเสืออยู่นี่พอดีนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวสุมไฟกันแป๊บหนึ่งเราจะมาทำครบนะครับ ไม่ทำไม่ได้นะปกติมิ้นนี่โอ๊ย มิ้นนี่ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยดุสักเท่าไหร่ รู้สึกว่าตั้งแต่เจอฝนนี่มันจะดุกันทุกรังเลยนะครับ เจอฝนเข้าไปนี่จะดื้อจะดุ เมื่อกี้ผมนั่งเฉยๆนะล่อเอวกันเลยตาบนะครับเข้าหูนะครับ หูยังแดงอยู่เลย ไอ้นั่นนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับวันนี้เดี๋ยวล่อไอ้นี่ก่อน โอเค ไปไหนวะ อ้าว โอ้โหดุนะครับ โอ๊ย โดนไปแล้วรัง ตู้เข้ามาออก ตู้โอ้เข้ามา โอ้โห ไปวิ่ง ขนาดน้ำมันเลยอยู่ วิ่ง ได้เลย โอ้ กวนเอาเรื่องนะครับ ถ้าไม่เจอควันไฟนี่น่าจะเป็นเรื่องอยู่นะครับ นี่มันมุดอยู่ในนี้ ก่อนออกตัวก่อน ดูน้ำหวานไปเดี๋ยวงานงอก โอ้ย เอาเรื่องอยู่นะครับ ไล่อยู่นะเมื่อกี้นะ นี่นะครับ อันนี้คอนน้ำมันนะครับ ก็จะประมาณนี้ เหลือนิดเดียวนะครับ ใกล้จะหมดแล้ว ผมยิงก็เจอเร็วกว่านี้ครับ สักเดือนที่แล้วน่าจะโออยู่ เหลือปลาลังครับ ยาว อันนี้จะเป็นรังมันนะครับรังอ่อนนะ มันจะไม่เหลืออยู่นะครับ มันออกไปแล้ว ถามว่าปิ้งบางคนปิ้งนะครับ แต่ถ้ามีตัวอ่อนเนี้ยผมเคี้ยวเลยครับ อร่อย หมดนะเดี๋ยวนี้มาเอารังนู้นต่อ เดี๋ยวนะครับเราจะมาดูกันนะครับ ว่ารังมิ้นมันอยู่ไหน แต่หน้านี้มันดุจริง ๆนะครับ จากจุดนี้นะครับ เมื่อวานโดนไป2ตับ3ตับนะครับ วิ่งจากตรงนี้นะครับ วิ่ง ไปมุดอยู่อาศัยในมุ้งคอกม้านะครับ มันไล่ไปถึงนู่นเลยนะแล้วมันไปงงๆกับผ้าลี่ผ้าตะข่ายนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมอยากรู้เฉยๆนะครับ ว่ารังอยู่ตรงไหนก็เลยใช้ไม้เขี่ยๆดูนะเพราะว่าฟันกิ่ง กระถินนะครับ แล้วก็มันแตกวึ้ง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 นะครับ นี่ผมก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละนั่งดูดีๆนิ่งๆนี่แหละโหแต่มันซ่ามากเลย ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว นี่ ต้องถอยหนีก่อนนะครับ ไม่ไหว มันเห็นผมนี่มัน จะสู้แล้วอ่ะมันจะไล่แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องเจอควันพิฆาตนะครับใช้ควันเอาควันลมเอา ไม่ไหวดุอ่ะไม่รู้เป็นไร ไอ้รังเมื่อวานที่ไปเอา ตรงนู้นนะครับที่ตอนเย็นที่ให้ดูนะครับก็เหมือนกันโอเคเดี๋ยว จะมาเอาให้ดูนะครับเดี๋ยวปิด การล้างน้ำอีกรอบนึงก่อนนะครับเดี๋ยวเติมน้ำไปอีกรอบนึงเพื่อไล่ลมให้หมดมันจะเร็วนะครับเติมน้ำ2รอบนะครับอันนี้กรอกน้ำรอบแรกไปแล้วใครอยากรู้วิธีทำนะครับการเอาน้ำลงที่ต่ำเสร็จแล้วก็อัดขึ้นถึงบนเนินบ้านนะครับได้นะครับ ก็ลองดูใน playlist ของการล้างน้ำแล้วกันนะครับสร้างไว้ให้หลาย playlist เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงปลาอาหารปลาการขี่ม้าฝึกม้านะครับการปลูกหญ้าแพงโกล่าการลงเสารั้วไม่โยกไม่เอียงนะครับอ่ะ2 ปี 3 ปีแล้วก็ไม่ล้มนะครับตั้งตรงแนวเหมือนเดิมนะครับทำยังไงก็ไปดูในช่องได้นะจ๊ะ เดี๋ยวว่าแล้วเดี๋ยวปิดน้ำแล้วก็ขึ้นข้างบนกันนะครับแล้วก็ เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเรามาเอากันเอามิ้นนะครับ และนี่นะครับคือ ครบเพลิงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสอยมิ้นกัน เนื่องจากว่า ถ้าไม่ใช้ครบน่าจะต้องวิ่งหางจุกตูดนะครับเพราะว่าวิ่งมาแล้ว นะ ไม่งั้นเนี่ยไม่ไหว ไปว่าแล้วนะครับก็ใช้หญ้าแห้งนะครับแล้วก็มัดด้วย หญ้าสดนะครับนี่นะเป็นเชือกแทนนะครับถ้าใช้เป็นเชือกฟางไม่แน่นอน มาว่าแล้วเราก็จะใช้ควันไล่มิ้นนะครับ เราจะไม่เอาตัวเข้าไปเสี่ยงเนื่องจากว่ามันดุนะครับเจอฝนแล้วมันดุไงก็ไม่รู้ นี่นะครับไม่ชะโงกหน้าไปหรอก นู่นนะครับอยู่นู่น สุมควันเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ก็ยังไม่ผลีผลามนะครับถึงมันจะเป็นมิ้นนะครับ เพราะ ถ้าไม่เคยโดนอาจจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วนะครับ นี่นะครับ ได้มาแล้วนะครับมิ้น โอ้ย ดุนะครับถ้าไม่ดุนี่เข้าไปเอาง่ายๆตั้งแต่แรกนะครับ มันมีอาการหน่อยก็เลยไม่อยากเข้านะครับ โอเคนี่นะครับ น้ำสวยมากนะครับ การเอาผึ้งเอามิ้นของผมแต่ละครั้งนะครับ ก็คือจะไม่มีการเผาทำลายตัวนะครับ สังเกตนะครับว่ารังไม่มีรอยไหม้นะครับเพราะว่าเราจะไม่เผาให้เขาตายนะครับ นี่นะครับ อันนี้ตัวนี่เดี๋ยวปล่อยไปเดี๋ยวก่อน ครับ ครับเป่าออกไปไม่ฆ่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะไป เจริญเติบโตไปสร้างรังของเขาเองนะครับ เพราะว่าพวกนี้มีฟีโรโมนเขากลับบ้านถูกนะสำหรับใครที่ซีเรียสว่าเฮ้ยพี่มาเป่าบนบ้านแล้วเขาจะกลับบ้านถูกไหมมันมีฟีโรโมนอยู่นะครับ พวกนี้พวกผึ้งเนี่ยจะแม่นเรื่องของสภาพพื้นที่นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย นะครับ ยังมีตัวนะครับ ใครที่แบบเห็นเป็นรังนะครับ แล้วก็ จะดูดน้ำหวานเลยทันทีเนี่ย ไม่สมควรนะครับ เพราะว่า นอกจากผึ้งนอกจากมิ้นจะตายแล้วนะครับ เราเจ็บแล้วเขาตาย มันไม่เหมือนต่อไม่เหมือนแตนนะต่อแตนมันแทงเราได้ตลอดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง step นะครับ มันดุนะครับ ต้องลมทุกทีไม่ค่อยลมขนาดนี้หรอกแต่มันไล่จริงๆนะครับ เดี๋ยวกินให้ดูนี่ครับ หวานเจี๊ยบนะครับ สุดยอด หมีกินผึ้ง เดี๋ยว มีโอกาสนะครับ ก็เดี๋ยวจะหามิ้นท์หาผึ้งให้ดูกันบ่อยๆนะครับ ถ้าเจอนะ แล้วก็ สำหรับใครที่ดูอยู่นะครับ ฝากติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วย แล้วก็ในช่องนะครับ ก็จะมีการ เอาผึ้งเอามิ้นท์อย่างเงี้ยนะครับ การเลี้ยงม้า การปลูกหญ้าแพงโกล่า การทำการลักน้ำนะครับ ก็จะมีให้ดูอยู่นะครับ แล้วก็ อีกหลาย ๆ เรื่องนะครับ ที่เป็นความรู้การทำอาหารสัตว์นะครับ ก็จะมีนะครับ โอเคนะจ๊ะ ใครดูอยู่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย จุ๊บๆ